ดูแหละ
เพราะมันกบไปแล้วอะ
มันออกเพิ่งออกวันนี้
เพราะมันกบแล้วไง
ไม่แสดงว่าเราอะต้องขุดออกมา
เพราะเมื่อเช้าผมเห็นมันขุดลึกเลย รู้ว่าไอ้ที่มันขุดอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะไอ้ที่มันลึกๆอ่ะมันจะออกตั้งนานแล้วหรือเปล่า
เราว่าอยู่ ก็จนได้บอกว่าเดี๋ยวต้นมะขามมันก็ล้ม <laughs> มันขุด
อันนี้ไข่เต่า
เอาแผง
เอ้ย พันธุ์อะไรนะ
ซูคาต้า
สุขัต
เออเต่า
โคตรหลาย
อุ้ย
ซูคาต้า
ฟองว่ะ
มันจะตังอยากเดินมา
หลังจากที่ผสมพันธุ์วันนี้
มันจะออกมา มันจะออกมา
ค่อยๆค่อยๆสมบูรณ์ไหมนะไข่แข็งไหมเปลือกไข่แข็งไหม
แข็ง
เอามาเอาแผงนั่น
เปลือกอะ
คือกระต่ายอะ กับเต่าเนี่ยคือได้พร้อมกันเลยเนาะ
ทำไมไม่เอาอันอะไรน้อยๆอันค่อยๆขุด
ไม่มี เราไม่มีเสียมมือ
ไม้เมยค่อยๆแงะเอา
โอ้เราต้องไปอนุบาลอ้าวลูกที่หนึ่
โอ้นี่ไง
ง
โนโนโนมันมีอีกติดกันอยู่น่ะ
อุ้ยลูกที่หนึ่งลูกที่หนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าไข่ซูคาต้ารอบนี้จะได้กี่ฟอง
นั่นน่ะ
ไม่สอกมาเลยสิ
เลี้ยงมาทั้งหมดเกือบ3 ปีใช่ไหม
ใช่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 
โอ้เยอะอยู่นั่นน่ะเรียงกันเลย
เออเพราะว่าเพื่อ นถามว่าเลี้ยงมากี่ปีแล้ว
20 ฟอง
เลี้ยงมาประมาณเกือบ3 ปี อุ้ย
ได้เยอะอยู่
ฟองละ1,500
โอ้โห
โอ้เยอะอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะเรียงกันเป็นแถวเลยนะ
ถ้ามันฟัก
ฟองที่สอง โอ้โห
เราออกตอนแม่เขาไม่อยู่นี่นะ ป้า
อุ้ยไข่เป็นหลุมอ่ะ
ฟองที่สาม
มันติดกันไง
แสดงว่าไม่สมบูรณ์คุณ
มันถมไงมันถมลงไป
มันทับมา
มันทับกัน
จริงๆเขาต้องเอาแบบเอามือรองตอนมันคลอดเลย
ไม่รู้เราไม่รู้เราก็มือใหม่ไง
สาม
อืม แต่จริงๆมันอาจจะขุดหลายรอบแล้วนะ
แต่มัน
มันขุดหลายครั้งแล้วไม่ใช่ว่ามันถมอยู่แถวนี้อยู่บ่
ก็ขุดแล้วเราก็ถมไง
ไม่แต่มันผสมกันอยู่ตรงนี้วันนี้นะที่มาเบิกนะ
อืม
อยู่มุมนี้เลย
ไม่มันขุดหลายรอบแล้วไงพากันดู
ฟองที่สี่
แซ่บไปหมด
แซ่บแล้วไข่เต่า ถ้าไข่เต่าบ้านเรามันแซ่บได้
ฟองที่สี่
เอามือ
ไปละ โอ้ยมดคือกัดเฮาบัดนี้เอา
ฟองที่ห้า
ผู้อื่นคือมดมีกัดเฮามันคือกัดพ่อ มด เราพิงต้นอันนี้
ฟองที่หก
น่าจะ10ขึ้นอยู่เพอๆกับ20ปุ่นนะ
ฟองที่
ปุ่นนะ
อุ้ยแตก
เอื้อย มือเราถูกเหรอ ทำไมเขาฝัง
เขาฝังสิเขาฝังแน่นนะไข่เต่า
ไม่ใช่เขาฝังลงลึกมากเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ เปลือกข้างล่างอ่อนอ่อนนะ
แต่ตอนเรามาน่ะ
ก็แสดงมันไม่สมบูรณ์
มันมาอึบอึบอึบอยู่ตรงนี้
เนี่ย
ถ้าเกิดเปลือกอ่อนนะแสดงมันจะไม่ฟักแล้วคุณถ้าเกิดเปลือกอ่อนอะ
จริง
ไข่เต่าต้องกินดิบ
สี่แล้วใช่ไหม
ไป กินไข่ตุ๊กตา
หยิบไม่ได้ว่ะ
คุณไม่ลองเอาอันนั้นแซะหรอ
โอ้โห
สี่ห้า
อยากเอาเสียมแซะไหม
ไม่กลัวมันแตก
ไม่แซะดินนะคะแซะดินขอบๆนะเอาเสียมมือเล็กน้อยแม่
อืม อืม เปิดหลุมมัน
เปิดหน้าหลุม